เพื่อนๆ ดูไปตลาดได้อะไรมามั่ง กระดาษ และนี่ก็ปลาไปเป็นตัวไม่มีนะ ได้มาครึ่งหนึ่ง ปลาแซลมอน เดี๋ยวจะเอามาทอด นี่ค่ะปลาแซลมอน แล้วเขาก็จะกินกับซอส อันนี้ ซอสพริกพรุน นม อันนี้เป็นหมูสับค่ะ หมูสับ หมูสับ ไข่กุ้ง ไข่กุ้ง ขนมปังกระเทียม อันนี้มันเหมือนจะแตกหมดเลย ขนมปังกระเทียมค่ะ อร่อย แล้วก็มะระ แต่ก่อนไม่ชอบกินนะ ว่าจะทำปลาแซลมอน น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็พริกเนี่ยค่ะ พริกแล้วก็มะม่วง ได้มะม่วงมาด้วย มะม่วง มะม่วงดิบ แล้วก็ดื่ม ดื่ม เมื่อกี้อะไร พริก พริกกับมะระ อันเนี้ยมะระไม่เคยกินนะ อยากเอามากินทำซีฟู้ดใส่ปลาแซลมอน